คำถามยอดฮิตค่ะ สอง โปรนี้ต่างกันยังไง โปรสินเชื่อบ้าน เจ็ดสิบสอง ปีของธอสแบบทำประกันนะคะ โปรซื้อสร้าง สามเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะคะ ตัวดอกเบี้ยต่างกันอยู่แล้วนะคะ แล้วจะเลือกโปรไหนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจค่ะ เพราะอะไรโปร เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ย มันจะเบาในช่วงแรกนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงหกเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสอง ใช่ไหมคะ กู้สามล้านหนึ่งแสนนะคะ ผ่อนเงินงวดเพียงแค่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ พอมาเดือนที่เจ็ดถึงยี่สิบสี่นะคะ ดอกเบี้ยกระโดดไปที่ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เงินงวดก็ขยับขึ้นอีกนิดนึงนะคะ หลักพันนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ปีที่สามถึงปีที่หกนะคะ จริงๆสัญญาสามปีนะ เราจะอยู่ต่อไม่ refinance ก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละ สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ เป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว ซึ่งเราจะต้องไปลุ้นอีกทีว่าในในอนาคตเนี่ยปีที่สามถึงหกอ่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ จะเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เท่ากับปีปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ อาจจะลดก็ได้ อาจจะเพิ่มก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้ว่า เอ่อ เอ็ม อาร์ อาร์ อาจจะสูงขึ้น หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลดลงนะคะ ถ้าใครไม่อยากลุ้นนะคะ แล้วอยากจะได้ความชัวร์เลยนะคะ ก็คือวงเงินนี้ค่ะ สวัสดิการโปรซื้อสร้างนะคะ โปรซื้อสร้าง สามเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ สมมติว่าเรากู้อยู่ที่เอ่อ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เราจะผ่อนฟิกอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาท โดยที่เราไม่ต้องไปลุ้นว่าในอนาคตเนี่ยเราจะผ่อนเท่าไหร่นะคะ แล้วปีที่หกค่อยรีไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เพราะว่า ปีที่หกเป็นต้นไปดอกเบี้ยปล่อยลอยตัวแล้วนะคะ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่า เอ็ม อาร์ อาร์ จะเท่าไหร่ ถ้าเราไม่อยากลุ้นก็ต้อง refinance ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายอดกู้ เพราะว่าแต่ละโปรเนี่ยเขาจะพรียอดกู้ไม่เท่ากัน เพราะขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยที่ต่างกันนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนอาจจะเสนอทั้งสองโปรได้เลย แต่บางคนอาจจะได้แค่โปรเดียว เพราะเงื่อนไขของบริษัทที่ทำงาน เงินเดือนที่เราได้รับขึ้นอยู่กับราคาที่เราต้องการกู้อีกทีนึงนะคะควรจะเลือกโปรไหนถ้าได้สองโปรนี้นะคะ พี่แต้วไม่สามารถชี้นำได้ แต่ขออธิบายประมาณนี้แล้วกันนะคะ ที่เหลือเป็นการพิจารณาของน้องๆเองค่ะ ว่าจะเลือกโปรไหน